สวัสดีค่ะ ดิฉันกัลยา เลี่ยวเส็งค่ะ มาจากเมืองไทยนะคะ บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ 43 ปีแล้วค่ะ ที่ดิฉันได้รู้จักวัดธัมมปทีปจากเพื่อนเพื่อนพ้องที่ว่าเขาเคยอยู่ในวัดนี้ค่ะ เขาก็ชักชวนมาเรามาทำบุญ แล้วเขาก็บอกว่าลองมาที่นี่สิ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีเวลาที่จะเข้ามาค่ะ แต่พอสามีได้เสียชีวิตลงไป เราก็เลยคิดว่า วัดธัมมปทีปน่าจะดีกับเรา เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจด้วย แล้วฟังคำสั่งสอนจากพระอาจารย์ด้วยค่ะ ท่านพระครูวินัยทรสมศักดิ์นะคะ ท่านก็จะให้คำสอน ให้คำชี้แจงว่าเราควรจะทำอย่างไร มานั่งสมาธิสวดมนต์จะดีกว่าไหม ดิฉันก็เลยลองทำดูค่ะ ก็มีความสุขตรงนั้นค่ะ ก็อยู่ที่นี่ตลอดไปค่ะ เข้ามาที่วัดธัมมปทีปได้ประมาณเกือบ 17 ปีแล้วค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะ ก็ตั้งแต่วัดเก่ามาเลยเจ้าค่ะ วัด ที่อยู่ตรงกอตเดรสนะคะ ก็คือเป็นวัดแรกที่โยมได้เข้ามาดูแลอุปถากทั้งพระทั้งผู้คนเอาสามี ที่เราเจอกันหลังจากสามีเสียได้ปีหนึ่งก็เอาเขาเข้ามาช่วยงานด้วยค่ะ หน้าที่ส่วนใหญ่ก็คือทำอาหารดูแลพระเมื่อก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลพระเท่าไหร่ เพราะว่า มี เพื่อนทำอยู่แล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็มาช่วยงานในวัดทุกอย่างที่พระอาจารย์ท่านใช้ค่ะ ท่านบอกว่ามีอะไรก็ทำไป ก็จะได้กวาดใบไม้ หลังจากนั้นก็ช่วยกันทำเล็กๆน้อยๆเช็ดปัดกวาดถูนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีหน้าที่ขายกาแฟโบราณให้กับทางวัดค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ ชอบมากที่สุดค่ะ เพราะโตมากับงานตรงนี้ แล้วก็อยากจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ต้องรับผิดชอบค่ะ ดิฉันคิดว่าที่ทำได้ เพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งเนี่ย 10 ยูโร มันก็กินได้เที่ยวได้ แต่ทำไมเราจะทำกับวัดไม่ได้คะ ในเมื่อวัด เป็นศูนย์กลางที่เราจะได้ทำปฏิบัติตัวเองให้ดีขึ้น แล้วทำให้วัดเจริญขึ้น เราก็ช่วยกันไปนะคะ 10 ยูโรไม่ได้มากสำหรับดิฉันเลยค่ะ ดิฉันก็เอาชักชวนญาติพี่น้องทางเมืองไทยมาร่วม ลงที่วัดนี้ด้วยค่ะ ลูกสาวด้วย ก็เฉพาะดิฉันเองนะคะ ก็จ่ายทุกเดือนก็ 50 ยูโรคือ 5 คน เงินมีแล้วก็หายไปหายไปเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเงินเรามาเราก็ไม่ได้เกิดมากับเงินนะคะ เราโตมาเราทำเพื่อพระพุทธศาสนาค่ะ ก็คิดอย่างเดียวค่ะ ว่ามีทำ10 ยูโรแล้ว พอเราตายไปเงี้ยจะได้มีแผ่นดินกบหน้าค่ะ ประโยชน์ของเราก็มีเยอะแยะค่ะ บอกไม่หมดหรอกค่ะ ของวัดนี่คือก็น่าจะเป็นที่ว่าทุกคนก็จะได้ มีความภูมิใจนะคะ ที่มีวัด และประโยชน์ของเราก็คือ ได้ทำบุญร่วมกัน แล้วก็วัดก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้คือ บางคนก็มาทำถวายสังฆทาน ทำบุญวันเกิด มาทำบุญให้บุพการี หรือว่าญาติพี่น้องที่เสียไปเพื่อนฝูง ก็ ทุกอย่างก็น่าจะลงตัวอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่ามารวมกันแล้วอยู่ที่วัด ที่เดียวอะค่ะ ทุกคนก็จะนึกถึงวัด อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราได้มีวัดจ้ะ ดิฉันเองก็อยากขอเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ที่อยู่ที่นี่หรือแดนไกลถ้าหากได้เห็นได้ชมแล้ว ก็อยากให้มาช่วยกันร่วมกันนะคะเพื่อว่า เราจะได้ทำบุญเดือนละ10 ยูโรมันไม่ได้มากเลยนะคะ ก็ เราก็จะได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างอย่างที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะชักชวนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ ที่เป็นชาวไทย ดิฉันก็มีความภูมิใจที่ว่าได้ช่วยตรงนี้นะคะ ว่า 10 ยูโรมันไม่ได้มากมายอะไรเลย แล้วประโยชน์หลาย ๆ อย่างที่ทางวัดให้เราเนี่ย เราทำ10 ยูโรเนี่ยทางวัดให้เราเยอะมาก เยอะมากจัดกิจกรรมท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะ เรามาทำได้ 10 ยูโรเนี่ย เรากินใช้มากกว่านั้นอีกค่ะ ดิฉันอยากให้ทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวมาชม วัดธัมมปทีปค่ะ ที่เมืองเมลสันแมคคลอนนะคะ เชิญค่ะ มาดูว่าวัดเราเป็นอย่างไรคะที่นี่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เราจะมีสวนมีที่นั่งที่ว่าเราควรจะเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ยในนี้ก็มีให้ค่ะ แล้วเราก็จะมีสถานที่จอดรถนะคะ มีถึง2ที่ด้วยกันเชิญนะคะ แล้วก็มาทำบุญร่วมกันนะคะ 10 ยูโรไม่ได้มากเลยสำหรับพวกเราค่ะ ที่วัดธรรมประทีปนะคะ ก็จะมีอยู่2โครงการนะคะทำบุญเดือนละ10 ยูโรค่ะ1รายจ่ายของทางวัดค่ะรายที่ว่าเราซื้อที่ดินของทางวัดธรรมประทีปนะคะ2เราซื้อที่จอดรถค่ะ เพื่อความสะดวกสบายเวลาเรามีงานนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปจอดที่อื่น เรามีที่สำหรับจอดรถค่ะ ดิฉันก็เลยอยากขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาช่วยกันเป็นทั้งแรงใจแรงเงินเป็นกำลังงานนะคะ ถ้าใครว่างก็เชิญนะคะ ช่วยทางวัดได้เสมอค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ